และมุซันมาแล้วครับผมดูโลหิต พอเพื่อนๆกดลิงก์โหลดด้านล่างของเรานะครับผมมันก็จะพามาในตัวแอปพลิเคชันในการโหลดนะ ซึ่งอย่างที่บอกไปเลยนะครับผมลิงก์โหลดด้านล่างของเราเป็นเพียงแค่ตัวแอปพลิเคชันของเกมนะครับผมไม่ใช่ตัวเกมโดยตรงนะ เราเลยต้องทำการโหลดก่อนนั่นเองนะครับผมเพื่อจะทำให้เราสามารถเลือกเกมต่างๆ ภายในตัวแอปพลิเคชันได้ มีทั้งนารูโตะ ดาบพิฆาตอสูร ดิจิมอน วันพีซ บลีช จูจูสึไคเซน วันพันแมน คือมีเกมหลากหลายมากๆนั่นเองนะครับผม ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะฮะไปกดลิงก์โหลดด้านล่างของเราได้นะครับผม บอกเลยว่าแอปพลิเคชันนี้มีคูปองที่สามารถแลกเงินสดได้จริงๆนะครับผมทำให้พวกสายฟรีเนี่ยสามารถจำลองเป็นสายเติมได้ด้วยนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าฟินแน่นอนละกันนะครับผม ซึ่งอย่างเช่นนะฮะผมอยากเลือกเล่นโปเกมอนนะครับผมก็สามารถกดดูได้ว่าเกมนี้มีกี่ภาษา เกมนี้มีแจกคูปองอะไรบ้าง และเกมนี้มีแจกรหัสโค้ดอะไรบ้างนั่นเองนะฮะเพียงแค่เพื่อนๆกดติดตั้งนะครับผมและล็อกอินเพียงใช้แค่อีเมลของเพื่อนก็สามารถเล่นเกมของ เอ็กซ์ เจ็ด Game ได้แล้วนะครับผมแค่นั้นเลยอย่างง่ายสะดวกสบายจริงๆกราบสวีดาสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Demon Slayer กับผม เอ็น ที Channel นะครับซึ่งคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมมารีวิวเจ้ามูซันนะครับผมที่วนกลับมาให้เราสุ่มอีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะฮะแต่ผมก็ลงทุนไปไม่เยอะนะครับผมเพราะว่าตัวละครเขาเนี่ยเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่น่าจะตก meta ไปแล้วนั่นเองนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมมาบอกแล้วกันว่าตัวละครเขาทำไมถึงเขาไม่ค่อยเก่งละกันนะจ๊ะเริ่มจากอย่างแรกเลยละกันนะครับตัวละครเจ้ามูซันเนี่ยคือมันไม่ใช่ตัวละครที่แบบ one shot เหมือนกับพวกตัวละครเทงเงงหรือเซนอิสึนะครับผมหรือว่ามี damage ที่ต่อเนื่องพอๆกับเจ้า หมูป่า เอ ยู อาร์ แล้วกันนะครับตัวละครตัวนี้มันเป็นตัวละครเน้นแจก debuff สำหรับผมอะเน้นเอามาช่วยเพื่อนมากกว่านะ damage ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายเลยนะครับผมถามว่ามันแรงไหมมันแรงเว้ยแต่มันต้องใช้เวลานานพอๆกับเจ้า โอบานในเลยนั่นเองนะฮะซึ่งคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมอาจจะกดข้ามหลายแน่นอนนะครับผมหลายคนแน่นอนเพราะว่ามันอยู่ประมาณแปด turn สิบ turn หก turn แน่นอนนะครับใช้เวลานานแน่นอนละกันนะครับสำหรับตัวละครเขานะ skill ที่หนึ่งนะครับเป็นการทำ damage แค่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เองนะปะแต่มันจะไปเน้นในเรื่องของการที่มีแปด debuff ทำให้เป้าหมายโดน damage แรงขึ้นรวมถึงก็จะมีเรื่องของการที่เพิ่ม crit damage ให้กับตัวเองนะครับผมแต่กว่าจะเพิ่มมันก็ต้องดูในเรื่องของอะไรปะ เอช พี สูงกว่า เอช พี ต่ำกว่านะครับผมและต่อไป skill ที่สองนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของการที่มีอัตราการดูดเลือดเพิ่มขึ้นนะครับผมอ่าไปตรงนี้ก็คร่าวๆแล้วกันนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ True Damage ด้วยนะแต่ True Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับไม่ได้หวือหวาแต่ถือว่าเยอะอยู่แต่ตัวละครตัวนี้ stat มันไม่ได้แรงขนาดนั้นละกันนะครับรวมถึงตัวละครตัวนี้มีเรื่องของเพิ่มความเร็วด้วยนะโอเคถือว่าดีอยู่มูซันนะครับผมก็จะมีเรื่องของการปล่อย damage ใส่กับเป้าหมายนะครับผมอ่า ปล่อย damage ไปปั๊บนะครับก็จะมีเรื่องของการที่ทำให้หมายมีโอกาสติดเงียบด้วยนะเออนี่ถือว่าดีครับแล้วก็มีการแปะโรคระบาดนะครับผมอารามคล้ายๆกับ debuff ต่อเนื่องแหละสถานะแบบโดน damage แบบต่อเนื่องละกันนะครับอืมอันนี้คร่าวๆละกันต่อไป passive ครับ passive ก็จะเป็นเรื่องของการที่มี debuff เลือดออกนะครับผมแล้วก็มี debuff ทำให้เป้าหมายโดน damage แรงขึ้นรวมถึงมี buff ที่เพิ่ม damage ให้กับตัวละครเขานะครับแล้วก็ลดความเสี่ยงให้ได้รับนะครับผมเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยอัตราการดูดเลือดก็เพิ่มขึ้นนะครับผมถ้าเขาใกล้ตายเลยนะครับผมอ่า และเขาก็จะมีอีก buff หนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะครับก็คือเขาจะอยู่ในขณะที่การซ่อนตัวครับผมเขาจะไม่โดน true damage นะเออแต่ไม่สามารถขยับได้ไงอืมแต่มันเป็นตัวละคร damage ไงประเด็นอะ <laughs> มันควรจะมีอะไรลูกเล่นมากกว่านี้แล้วกันนะเพราะตัวละครอื่นเป็นอมตะแต่มันยังใช้ skill ได้อยู่นะครับผมมันยังสามารถขยับได้อยู่เออผมรู้สึกว่าเจ้ามูซันเนี่ยแปลกๆไปนิดนึงแล้วกันนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมปั้นมาสองดาวลุงเลยเพราะผมกะเล่นทีมที่สามแล้วกันนะครับโอเค ของที่ผมใช้งานอยู่นะตอนนี้ก็จะเป็นในการที่เจาะเกาะแล้วก็เพิ่มความเร็วนะครับผมอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือมี skill อีกครั้งหนึ่งได้แล้วก็จะมีเรื่องของการที่ทักษะ damage บึ้มบัมซัมเบ้เองนะครับตอนนี้ผมใส่เป็นเพิ่ม crit damage แล้วก็เพิ่มอัตรา critical นะครับผมวัตถุศักดิ์สิทธิ์ขโมยมาครับอุปกรณ์พิเศษผมขอยังไม่ปลดล็อกแล้วกันเพราะว่ามันเปลืองครับมันหายากหยกวิญญาณเดี๋ยวผมต้องไปขโมยมาจากตัวละครหลักของผมเครื่องรางผมก็ต้องไปขโมยมาแล้วกันนะฮะ แต่ถ้าวันนี้โชว์ผลงานได้ดี ผมก็จะพิจารณาเป็นพิเศษละกันอาจจะเลื่อนดาวให้ละกันนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้รีวิวตัวละครตัวนี้นานมากตั้งแต่ ไอ ดี เก่าของผมอะตอนประมาณสามดาวลุงนะเออผมไม่ได้รีวิวมานานมากสมัยนั้นมันก็เก่งแหละมันก็เก่งเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่า meta ในปัจจุบันเนี่ยจะสู้กับเขาได้หรือเปล่าเจอคนสิบห้าล้านเลยละกันนะครับผมตอนนั้นเรา one shot ได้แต่วันนี้ก็จะ one shot ไม่ได้ <laughs> เพราะว่ามีในเรื่องของไอ้นี่ทุกคน damage ไม่ได้หวือหวานะฮะอืมเผลอๆเกียวเมลแรงกว่าปะเนี่ยมาโจมตีเขาดูหน่อยครับปึ๊บเป็นการปล่อยเลือดไปเห็นไหมทุกคนทำ damage ไปสิบสี่ล้านเลยนะครับผมแล้วก็โจมตีหนึ่งครั้งเป็นหกล้าน damage นั่นเองนะจ๊ะโอเคทำให้ติด stun ไปถึงสองตัวละครด้วยกันนะครับผมแล้วก็แจกเรื่องของ debuff เห็นปะครับประมาณนี้เลยนะครับกระแสเลือดนะฮะแล้วก็ฉีกกระชากด้วยทำให้โดน damage แรงขึ้นนะครับผมโอเค ไปผม skill กันไปก่อนนะจ๊ะเป็นยังไงกันบ้างออกมาจากความตายกันแล้วเหรอเตรียมตัวเลยนะผมโดน skill ของมูซันของผมแน่นอนนะครับผมขออนุญาตปรับความเร็วหรือยังโอเคยังไม่ได้ปรับความเร็วขอปรับความเร็วเลยละกัน และมาแล้วครับผมรอติดตามได้เลยจากการฮิวหลังไปและมุซันมาแล้วครับผมดูโลหิตปับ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 ตายไปหมดเลยครับผม damage สี่สิบแปดล้านเลยนะเมื่อกี้นะครับผมและทำ damage สุดท้ายไปอยู่ที่หกสิบเก้าล้านเลยแบบตึงๆแล้วกันนะครับแต่นี่ยังเป็นทีมแบบน้ำจิ้มอยู่นะครับผมยังเป็นทีม meta เก่าอยู่เดี๋ยวผมพาไปแบบ meta ขยับไปเรื่อยๆแล้วกันนะมาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเจอกับ meta ของเจ้าเจ้าหมูป่ากันบ้างแล้วก็เจ้ามิสริด้วยถ้าเราเก็บไม่เร็วเนี่ยมิสริน่าจะเก็บเราแทน มาครับผมมาดูซิว่าจะเป็นยังไงเราจะเก็บเขาได้หรือเปล่าครับสับสับสับไปเลยครับผมสิบสองล้านนะครับแบบตึงๆแต่ถ้า skill อีกครั้งหนึ่งมีโอกาสลุ้นโอเค skill อีกครั้งหนึ่งจริงๆครับแต่ไม่ตายทุกคนมันเบาไปหน่อยว่ะโอ้ห้าล้านเอง damage หายไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับผมโอ้โหไม่แปลกครับต้องบอกว่าไม่แปลกดีกว่าแต่ตัวละครอื่นมันทำให้เวอร์ไปเองนะครับผมเออแต่ตัวละครนี้ถือว่าไม่แปลกปกติดีโจมตีไปก่อนนะผมสามล้านกว่าด้วยกันแล้วเป้าหมายสับมาก่อนครับผมที่ประมาณ เจ็ดแสนครับผมแล้วโจมตีเคาน์เตอร์คืนไปหนึ่งล้านกว่าครับเคาน์เตอร์คืนมาหนึ่งล้านห้าครับแล้วก็สกดโจมตีไปก่อนนะครับผมไม่มีอะไรมากมายครับและก็ถึง turn ที่สองเป็นที่เรียบร้อยเป็นการอุปกรณ์แข่งกันไปก่อนโอเคครับผมพ่นมังกรมังกรมานะผมไม่ค่อยสนใจไม่อยากจะพากมากมายมังกรเนี่ยมันไม่เฟี้ยวอะเดและมูซันของผมมาแล้วไงปล่อยกระแสโลหิตไปก่อนเลยสับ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 สามสิบหกล้านตายไปถึงสี่ตัวละครโอ้โห มูซันเพื่อนแรงจัดเอาดีตอนแรกผมเคยมารีวิวใครวะที่แม่งฆ่าทีมนี้ไม่ตายอ่ะเออแม่งแต่มูซันฆ่าตายว่ะทุกคนเอาดีไอ้มูซันไม่ใช่เล่นนะมูซันนะน่าสนใจครับเราขอยัดข้ามเลยละกันนะครับเพราะว่าคิวจูโร่เดี๋ยวตัวละครตัวเดียวมันพลิกอะไรไม่ได้อยู่แล้วละกันนะครับผม damage ที่ทำไปอยู่ที่หกสิบสามล้านแบบตึงๆนะโอ้โห one shot ถึง turn ที่สองได้ถือว่าเฟี้ยวอยู่อันนี้ถือว่าเฟี้ยวเลยนะฮะเออถือว่าเฟี้ยวเลยต่อไปผมจะพาเพื่อนๆไปริมรสกับในเรื่องของ meta เทงอย่างนั้นบ้างดีกว่ามาดูซิว่ามูซันจะไหวหรือเปล่าสับ meta ปัจจุบันเพราะว่า speed เขาต่ำเตี้ยเลียดินเหลือเกินสับไปก่อนหนึ่งทีครับผมโอ้โหสิบเอ็ดล้านแบบตึงๆได้อยู่นะแล้วก็ skill ซ้ำอีกหนึ่งรอบครับสี่ล้านเก้าได้อยู่นะถือว่าตอดเลือดได้ดีครับแต่ต้องมาภาวนานะ ว่า skill เนี่ยจะรุนแรงและภาวนาด้วยว่าจะไม่มี stun ของอุปกรณ์พิเศษนะครับผมเออน่ากลัวมากถ้าติด stun ผมน่าจะแพ้เลยนะครับผมเออผมน่าจะ skip เลยละกันเพราะว่าน่าจะสู้ไม่ได้ถ้าโดน stun ครับใน turn ที่สองแต่ถ้า turn ที่สองไม่ติด stun นะผมมีโอกาสชนะสูงครับโอเคเราสับไปก่อนหนึ่งทีครับแล้วก็ skill ไปเลยครับสองล้านครบอันนี้มันแรงมากนะตัวละคร damage เขามีสี่ตัวเลยครับผมเขาไม่ใส่ sup เลยเหรอโอ้โห ต่างกับเราผมที่ใส่ sup ไปถึงสองตัวละครนะครับผมเพราะยังการชูลงกับมูซันสุดๆนั่นเองนะฮะอืมเพราะว่าถ้าเอาตัวละครโคคุชิโบมาใส่โคคุชิโบน่าจะแย่งแน่นอนโอ้โหโจมตีไปก่อนธรรมดาครับเป็นการเคาน์เตอร์คืนไปนะครับแล้วก็ยังโจมตีไม่หยุดเจ้าหมูป่าบ้าคลั่ง แล้วตอนนี้เราติดยั่วยุติดในเรื่องของเงียบนะครับผมโอ้โหติดทุกสถานะที่มีของเกมนี้ แม่งเอ่ย โจมตีอุปกรณ์ไปก่อนครับเพราะเขาปล่อยอุปกรณ์คืนมาด้วยกันตัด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  ติดตันไปถึงสี่ตัวละครห้าตัวละครครับผม โอ้โห แต่ไม่เป็นไรครับผมเรายังมีลบล้างอยู่โอเคเราลบล้างได้อยู่ครับแต่ลบล้างนี้ไม่ติดอ่ะโอ้โหแม่งเป็นเรื่องอีกแล้วครับผมจะไหวหรือเปล่าต้องมาดูกันว่ะเพราะเขาเก็บ stack ครบพอดีนะสำหรับเจ้าเทงเงงครับโอเคครับโจมตีมาก่อนครับโคคุชิโบสับไป โอ้โหตันอีกอะ ตันทั้งวัน ทีมนี้โดนตันทั้งวันครับผมเบื่อทีมเทงเงงเพราะอย่างเงี้ยทีมเทงเงงแม่งตันเก่งอะ มันมีอุปกรณ์มีอะไรอย่างเงี้ยมันช่วยยากทุกคนโอเคแล้วสับไปเลยตายครับผมหมูป่า แม่งล้วงหลังมา โอ้โห มูซันไม่ได้เล่นเลยทุกคน ทำ damage ไปแค่ สิบเจ็ด ล้านนะครับผม นี่ขนาดยังไม่พาไปเจอกับ meta ของเจ้าเซนอิสึนะ มันยังไม่ไหวเลยครับผม ถ้าไปเจอกับเซนอิสึก็น่าจะไม่รอดใน turn แรกอยู่แล้วแหละนะครับผม เออ เผื่อคนไม่อยากเชื่อนะครับผม เดี๋ยวผมพาให้ดูเลยละกัน อันนี้เป็น meta ของเซนอิสึเลยนะครับผม มาดูครับ พลังพอๆกันเลย โจมตีมังกรไปก่อนหนึ่งทีครับ ก่อนที่จะไม่ได้ปล่อย turn ที่สองหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมารอดูเซนอิสึปาดแพรด หกสิบเจ็ด ล้านหายเบิดนะครับผม <laughs> ทุกวันนี้ที่บอกไปทุกคน ตัวละคร damage ที่ไม่มีอมตะเท่ากับกากหมดครับ เพราะว่าตอนนี้ damage มันเวอร์กันหมดแล้วไง มันต้องมีอมตะช่วยเรานั่นเองนะครับผม ซึ่งการรีวิวเจ้ามูซันเนี่ยก็มีประมาณนี้ละกันนะฮะ มันเป็นตัวละครที่ดีไหม damage มันโอเคนะ แต่มันต้องใช้เวลาอยู่นะครับผม รวมถึงการที่เขาเล่นใน meta เนี่ยมันไม่มีอมตะไง มันเลยยืนไม่ไหวนะครับ เห็นไหมโดน one shot ก็ตายแล้วเนี่ยนะครับ เท่ากับไม่มีประโยชน์เลย ต่อให้เพื่อนๆจะทำสี่ดาวลุ้งของแน่นๆนะฮะ ถ้ารับ damage เมื่อกี้ไม่ไหวก็ตายอยู่ดีนั่นเองนะครับผม โอเค ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปอย่างมากเลยนะครับ อยากเห็นอะไรอีกเกี่ยวกับเกมนี้ก็คอมเมนต์มาได้ละกันนะฮะ แล้วเจอกัน บ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.